ครับสวัสดีครับผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ที่สองของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใน ไอ ดี นี้นะครับ I สองตัวนะแต่ว่า I ตัวนี้เป็น อ่าล่างหนึ่งเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับอ่าแล้วก็ริมูรุเอมิเลียแล้วก็ตัวเคนหมวยนะครับเคเราจะมาปั่น rank กันนะครับผมในคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะดันไปได้ถึง rank เพชรได้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะไม่ถึงเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ rank เงินไงเออแม้กระทั่ง rank แม้กระทั่ง rank เอ่อทองกูยังไม่ขึ้นเลยกูจะขึ้น rank ไอ เพชรแล้วอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าเคนหมวยเรานี่ใช้แร่เยอะไปไหมพันสองเลยเหรอ เฮ้ย ต้องหาตัวมาใส่แทนแล้วป่ะ โอ้บุกอย่างไวครับผมยังไม่ใช้ item ได้เรียบร้อยครับผมโอ้แตกเย็ดเคมาครับผมต่อไปครับผม สุ่มไปแบบว่าไม่รีรอแล้วก็ไม่ดูด้วยว่าใครนะครับเพราะว่ามัน rank น้อยอยู่ผมก็เลยเล่นได้สบายปกติแล้วตัวนี้สามารถจบได้ที่ rank เพชรสามได้ไม่ยากนะครับผมแต่คือแบบไม่ได้เล่นนานไงก็เลยนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามกดฟีดมาแล้วก็กดอมตะสวนไปนะครับว่าแต่ผมลืมไปว่ามัน rank ต่ำนะผมเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ item ก็ได้แล้วบุกถึงหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วกำลังที่จะเซตหยอดโอ้เรียบร้อยครับแตกมาผมต่อไปครับเลเวลยูห้าสิบแปดครับกดทีม A ทีม B คูณสอง auto ไป โอ้แม่ง ก็มีปุ่มให้กดเยอะนะ ปรับมาใหม่ทำไมไม่รู้กดยากกว่าเดิมอีกแต่ก็มันลื่นขึ้นอยู่นะครับเออผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นอยู่ เรียบร้อยครับโอ้โหห้าตาติดๆไหมเนี่ยชนะนะก็คือ เป็นทีมที่ไม่ต้องการที่จะแรงสูงมากแต่ว่า ทีมโหดอะไรอย่างนี้นะเหมือนกับทีมเรานะ <laughs> อะไรก็ทีมเราไว้ก่อนแหละเออ มาแต่ว่าอาเบโดกับไอนี่ยังใช้ได้ดีนะแถมยังมีตัวไมค์ไม่ใช่ไมกี้ ตัวอะไรวะมันจิโร่เข้ามาอีกด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่า โคตรโหดนะโอ้โหตอนนี้แรงทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าจบแรงทองน่าจะกี่เพชรวะร้อยเหรอไม่ดีไม่ดี อะไรวะประมาณแปดสิบเก้าสิบไหมทุกคนเอออยากจะได้สักร้อยอ่ะวิ จะได้ไหมเนี่ยโอ้โหสัปดาห์นี้คือแบบไม่ได้สุ่มกาชาเลยไอดีนี้น่าจะต้องเก็บไปยาวๆนะเพราะว่าเกียร์ไม่ดีเลยนะไอดีนี้เกียร์ไม่ดีเราต้องสะสมไปเรื่อยๆนะเพื่อจะได้ได้เกียร์ดีๆนะครับทุกคนใครที่เข้ามาเอ่อดูคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมไม่เอ่อหรือว่าถ้าใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์หนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เป็นสติ๊กเกอร์เป็นอะไรก็ได้นะครับผม มันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับเพราะว่าอัลกอริทึม YouTube มันเป็นหาอะไรไม่รู้นะครับผมปีหลังๆมานี้หลังจากที่ผมไม่ได้ทำมานานนะคือคนติดตามเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนเว้ยแต่ถ้าเราไปกดไลค์คลิปใครหรือว่าไปคอมเมนต์คลิปของคนอื่นเนี่ยโดยที่เราไม่ติดตามแม่งยังแจ้งเตือนอ่ะกูงงมากเลยอ่ะเอองงแดกเลยครับทุกคน เออได้ด้วยตัวเองแล้วหรือยังวะ เดี๋ยวเรา <laughs> มาดูกันนะครับ แต่ไอดีนี้นี่ต้องสะสมต้องสะสมขนนกไปให้ได้เยอะๆนะ เพราะว่าสะสมไปให้ได้สักห้าหมื่นขนนกเงี้ย เออ สมมตินะ สมมติ แล้วแบบเอาไปวิ่งในทีเดียวเลยนะ มันจะทำให้แบบว่าเรา มีเกียร์วิ่งนะ ถึงจะมีโอกาสน้อยแต่ว่าขอให้มีโอกาสไว้ก่อนนะ เราเน้นจำนวนเล่นนะ เราเน้นปริมาณนะ เราไม่เน้นเติม <laughs> ก็สะสมไปก่อนนะผม เก็บไปเยอะๆนานๆเลย ขนนกนะ หรือว่าไปหาสุ่มเอาในด่านทดลองก็ได้นะ เอ้ย จะผ่านไหมเนี่ย ไม่น่าจะผ่านนะเนี่ย ผมได้นำบอสจระเข้มาใส่ให้ทีมด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลย โอ้โห อาเบโดอย่างตึงอาเบโดอย่างตึง รู้สึกว่าอาเบโดเขาจะ เอ่อ ตายขึ้น ตายง่ายขึ้นไหมทุกคนว่า ดูดิ มันโดดดึงเข้าไปแล้ว อ่ะ โอ้โห โคตรนานอ่ะทุกคน เนี่ยครับ ถ้าผ่านเองมันก็นานอย่างเงี้ย ตัวเคนหมวยเราก็ค่อนข้างถึกเลย แต่ว่ายืนหลังอดูบิสไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจอกับไอ้พวกนี้มันถึกแค่ไหนก็ตายอยู่ดี เออ เพราะว่าพวกนี้มันคิแรงนะครับ ต้องอาศัยแบบว่ากดเร็วๆนะครับ คูลดาวน์เร็วๆนะ มาเติมไฟเร็วๆ อันนี้เป็นการทดสอบศักยภาพทีมตัวเองนะครับ ว่า ทีมตัวเองนี่มันไปน่าจะไปถึงได้ระดับไหนนะ ต้องมาทดสอบที่ด่านยากนี่แหละ ด่าน hard ด่านสุดท้ายนี่แหละนะ ถ้าจบเร็วก็แสดงว่าทีมเรานี่มีคุณภาพมาก แล้วก็ damage ที่รุนแรง นะ สามารถปล่อยตัวได้เร็ว ใช้แร่น้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทีมนี้ก็ใช้แร่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าชอบตรงที่เอ่อมันสามารถปล่อยได้เร็วมากนะครับ คือทีมนี้ยังไม่มี P ร้อยนะ ยังไม่มี P ร้อยเต็มทีมสักทีมเลยนะครับ ก็เลยจะเรียกว่า P ร้อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวต้อง P กระปิดกระปอยแล้วกัน เออ แต่ไอดีหลักนี่เก็บนานละ เก็บไว้นานละ คือ สิ่งที่ทำให้ผู้เล่นไม่อยากเริ่มเล่นใหม่นะครับ ก็ ตรงนี้แหละครับ คือทำทีม P ร้อยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างใช้เวลานะ ทีม P ร้อยกว่าจะครบทีมนะ แต่ว่าทุกวันนี้จะทำได้ง่ายขึ้นหน่อยนะ เมื่อก่อนทำได้ยากมาก ทุกวันนี้จะ ทำได้ง่ายขึ้นหน่อย นะ หรือเปล่า เพราะว่ามันปรับ มันปรับใหม่แล้วนะ แบบเรนเจอร์พวกไม่เกิน สุดยอดจะหกดาวนะ ดาวที่มีปีกอ่ะ เออ รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ หาได้ง่ายนะครับ เออ พวกแดน พวก เบลล่า พวกไอ้บาว อะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อก่อนมันหาได้ง่ายมากนะ แต่ทุกวันนี้คือแบบว่าค่อนข้างที่จะหายากเลย ต้องไปหา เอ่อ สุ่มแต้ม F เอานะครับ แต้มเฟรนนะ เออ กาชา F แล้วก็ เอ่อต้องไปหมุนเอาในในในกรงล้อ ต้องต้องไปหมุนในตู้ ห้องทดลองนะครับ นะ ต้องแบบว่าต้องเล่นมาระดับหนึ่งอะถึงจะทำทีม P ร้อยได้นะครับมันทำได้ยากขึ้นนะครับ นะถึงจะเป็นทีม P ร้อยที่แบบว่า เอ่อ แค่เจ็ดแปดดาวนะหรือหกดาวอะไรอย่างนี้นะเมื่อก่อนทำได้ง่ายมากนะครับทีม P ร้อยแบบ พวกเบลล่าพวกแดนพวกเอ่อ ลิอา สมุดลิอาอะไรอย่างเงี้ย เอ่อพวกไอ้อะไรนะ ประมาณนี้ครับ ทำได้ง่ายกว่านี้เยอะแต่ทุกวันนี้ มันก็ทำได้ยากขึ้นมากๆเลยก็ไอดีนี้ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะครับได้ทั้งอนูบิสได้ทั้งนาฬิกาปลุกได้ทั้งธาตุแสงธาตุมืดอะเออ มีมูนเยลลี่นะครับ มีไอไวท์เชฟซูชินะครับ เอ่อแล้วก็มีเนี่ยซาต้าตัวน้อยเนี่ยที่มันบินบินอยู่เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เปลี่ยนสภาพนะ ก็เหมือนเจมมืดอะ เหมือนเจมมืดเลยนะครับมันข้อดีก็คือมันบินบนฟ้านะครับมีแค่ตัว บินเท่านั้นที่โจมตีโดนนะทำให้ ทีม โอ พี มากนะครับเอ่อภารกิจ เก้าจุดห้า ปีผมก็มองว่ามันเป็นอีเวนท์ที่ดีมากนะมันแจกของเยอะนะมันก็ใจชื้นอะว่าแบบ เอ้ยอย่างน้อย ที่เติมมาหรือว่าที่เล่นมาทั้งหมดนี่มันก็ไม่สูญเปล่ามันเหมือนแบบว่าต้องเล่นเกมนี้ในระยะยาวอะ มันจะโหดภายใน collabo เดียวไม่ได้นะครับสังเกตดูแบบพวก top ตำนานพวกอะไรคือต้องมีหลาย collabo มีหลายแสงหลายมืดแบบหรือว่ามีหลายเกียร์ที่ได้มาจาก ทั้งคริสต์มาส จันทราอะไรอย่างงี้เยอะแยะนะครับ ต้องสะสมมาเยอะแล้วก็เกียร์แสงมืดนะครับที่เกียร์วิ่งอ๋อง่ายครับเกียร์วิ่งที่มาจาก การวิ่งเนี่ยก็ต้องบางคนนี่ก็ต้องสะสม ขนนกนะ แต่ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้สะสมขนนกแล้วเพราะมันมีระบบ auto มาคือระบบ auto ทำให้เหี้ยขึ้นเยอะเลยนะครับผมบอกเลยเพราะว่ามันทำให้คะแนนเฟ้อมากนะครับพอคะแนนเฟ้อแล้วเนี่ยสายไม่เติมอย่างเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์เอื้อมถึงเลยนอกจากแบบ